ที่เข้าใหม่ครับ ตัวท็อปเบนซิน สองจุดห้า รุ่น G ไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้และได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพดีมากนะใครสนใจอยู่นะครับมาจัดได้เลยนะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน นิดๆครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่คุณได้ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ แปดหมื่น โล สภาพดีแบบนี้ฟังก์ชันครบครับ ได้เกียร์ อี ซี วี ที แปด สปีดนะครับมีซันรูฟมี Paddle Shift มี cruise control ให้คุณครบถ้วนครับ เหมาะเลยกับผู้บริหารที่เน้นขับเอง ใครสนใจ Camry สักคัน คันนี้น่าใช้ รีวิวให้ละเอียดครับ สนใจอยู่อย่าพลาด สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับที่นี่มีรถมือสองจอดอยู่ประมาณสามร้อยคันครับแต่ถ้านับทุกสาขามีประมาณเกือบเกือบห้าร้อยคันเลยใครสนใจรถมือสองครับคัดเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นะครับไม่มีเล่มชำรุดสูญหายและทุกคันนะครับตรวจรถให้คุณฟรีครับโดยบริษัทชิคนะหรือ Apple Auction ตรวจสูงสุดสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดครับตรวจเสร็จออกเอกสารนะใบการันตีนะครับคุณภาพตัวรถให้คุณเลยนะเขาจะตรวจทั้งหมดห้าจุดสำคัญนะครับทั้งหมดสองร้อยกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแต่ห้าแบบนะครับก็คือหนึ่งเลยบอดี้ภายนอกครับห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักตัวรถนะครับห้าหมวดหมู่นี้นะครับรวมกันทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดครับตรวจเสร็จออกเอกสารใบการันตีนะเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งให้คุณทางไลน์เลยใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับทักมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปเครื่องเบนซินนะก่อนที่จะเปลี่ยนโฉม Minor Change นะครับเป็น Camry สองจุดห้า ตัว G นะครับตัวท็อปเบนซินเลยนะฟังก์ชันครบแล้วนะครับและได้ล้อแม็กสิบแปดนิ้วลายนี้นะครับแม็กสิบแปดนิ้วมีแค่รุ่นเดียวนะสำหรับ Camry Gen นี้นะครับก็คือตัว สองจุดห้า จี นี่แหละ มีซันรูฟให้แล้วครับและเหมาะกับผู้บริหารที่เน้นใช้เองเพราะอะไรหนึ่งเลยครับเกียร์ของตัว สองจุดห้า จี อ่ะจะดีกว่าเกียร์ สองจุดศูนย์ จี ครับจะได้เป็นเกียร์แบบแปดสปีดครับเวลาเราขับทางไกลเนาะการที่เขาปรับเกียร์เป็นอัตโนมัติแปดสปีดมัน smooth กว่านะครับขับดีกว่าอัตราเร่งดีกว่าและเรื่องของแรงม้านะครับเขาได้ถึงสองร้อยสี่แรงม้าอัตราเร่งดีครับวิ่งใกล้วิ่งไกลดีนะครับประหยัดน้ำมันพอกับ สองจุดศูนย์ จี เลยเพราะว่ารถมันใหญ่แต่เครื่องมันใหญ่ตามและแรงม้ามันเยอะนะครับใครสนใจมาจัดได้ครับออกมาใหม่ป้ายแดงเกือบเกือบล้านหกอยู่นะล้านห้ากว่าๆนะครับตอนนี้ราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่งครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญาเองนะครับได้รถสวยน่าใช้และตัวท็อปเบนซินแบบนี้ปีก็ใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และที่สำคัญเลยเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมบอกงี้ดีกว่าเมื่อสักเดือนที่แล้วเนาะมี สองจุดศูนย์ สีบรอนซ์เข้า สองจุดห้า จี สีบรอนซ์เข้ามาปี สิบเก้า ไมล์แสนสองนะครับราคา เจ็ดเก้าเก้า แต่อันนี้นะครับคุณได้ปี ยี่สิบเอ็ด แล้วคุณได้ไมล์น้อยกว่าต้อง สี่หมื่น โลและคุณนะครับราคาเท่ากันนะนะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้คุ้มค่ามากนะมั่นใจว่าหลังคลิปลงไปนะไม่นานก็ติดจองนะครับใครสนใจ สองจุดห้า จี ท็อปสุดเบนซินแบบนี้ทักมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง และช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำมาก ปียี่สิบเอ็ดแบบนี้นะครับมาเซ็นที่กรุงเทพนะผมมีดอกเบี้ยให้คุณครับเพียงแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับดอกเบี้ย สองจุดสามสี่ ปีถ้าคุณผ่อนยาวๆเจ็ดปีประมาณ สามจุดเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ต้นๆนะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ประมาณนี้ใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยมีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านด้วยนะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็สามารถจัดได้ทะเบียน สี่สี่เจ็ดหนึ่ง ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะครับไม่ได้เอาคืนนะโคมไฟดีกว่าโคมไฟครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์มามี daylight ให้แล้วนะครับด้านหน้าครับผมชอบ gen นี้เพราะอะไรหนึ่งเลยนะตัวกันชนหน้าครับมันสีออกแบบเทา glossy เงาๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วนะครับสวยลงตัวนะ gen นี้นะครับสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆครับอันนี้คือแรกรับเข้าใหม่รถยังไม่ได้ล้างนะนี่มีเขาเรียกว่ากระจกครับของเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวมีคราบฝุ่นหน่อยนะครับรถเพิ่งเข้านะครับแล้วก็นี่ภาษีหกเก้าให้คุณเรียบร้อยรถมือเดียวนะครับรถประจำตำแหน่งนะครับหมดสัญญาเช่ามือเดียวสภาพกริบๆครับนะล้อตามที่บอกครับเป็นล้อแม็กสิบแปดดิสเบรกให้สี่ล้อแล้วมีคราบโคลนนิดหน่อยนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างนะรีบมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันก่อนใครนะนี่ครับมี blind spot monitor กระจกพับและปรับไฟฟ้าแบบออโต้นะครับสันเหลี่ยมคมครับสำหรับตัวประตูสวยๆเลยโป่งซุ้มล้อหลังก็แนบชิดสนิทครับใครหาตัวท็อปครับคันนี้ราคาโคตรดีผมย้ำนะราคาโคตรดีเพราะอะไร ก่อนหน้านี้นะเราขายเจ็ดเก้าเก้าคุณได้ปีสิบเก้าไงอันนี้ได้ปียี่สิบเอ็ดนะครับรถปียี่สิบเอ็ดราคาแค่เจ็ดเก้าเก้าแล้วไมล์มันน้อยครับไมล์มันแค่ แปดหมื่นสี่พัน กิโลสนใจคันนี้มาจัดได้รับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวสปารถเก็บงานนะครับให้มันพร้อมใช้นะตรงนี้ มี แอล อี ดี Light Guide นะครับแล้วฝาท้ายครับของ Camry ผมผมชอบนะมันมีโช้คแบบนี้นะกดทีเดียวมันมีโช้คเด้งขึ้นแบบนี้เลยมามาเช็คด้านหลังครับเช็คโครงสร้างรถสำหรับฝาท้ายกันนะไฟท้ายครับของแท้ของเดิมยี่ห้อไทโคอิโตะนะนี่หัวน็อตครับไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับ นะสภาพดีมากนะครับฝาท้ายก็ของเดิมแน่นอนข้างในจะเป็นด้านๆแบบนี้ซีลเรียบๆนะรูระบายอากาศคมๆกลมๆแบบนี้ไม่มีรอยเคาะนะครับไม่มีรอยทำสีใหม่เลยนะสภาพดีมากนะครับไฟท้ายฝั่งนี้ก็ไทโคอิโตะเดิมๆครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆสภาพดี นะสนใจมาจัดได้ครับคันนี้การันตีไม่ผิดหวังครับนะมีโลโก้ toyota ครับกระจกเดิมนะคราบฝุ่นเยอะนิดนึงนะรถมันเพิ่งเข้านะครับเข้ามาใหม่รีบมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันก่อนใครเลยนี่คันหลังตรงๆคมๆชัดๆครับนี่มันเป็นรถประจำตำแหน่งเนาะเขาจะมีเนี่ยอุปกรณ์จัมแบตนะมีถังดับเพลิงเอาไว้ให้นะครับพวกรถประจำตำแหน่งเขาจะมีเนาะนะครับเป็นเรื่องของ safety นะความปลอดภัยนะครับด้านหลังครับโครงสร้างด้านหลังเดิมๆรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับนะสีเดิมนะ เหล็กเป็นสีดำเขาชุบสีพื้นสีนี้นะเป็นสีกันสนิมนะเป็นออกเทาด้านๆนะครับแล้วก็ ทำสีนะครับตามตัวรถเนาะอย่างคันนี้เป็นสีดำก็ชุบสีพื้นก่อนแล้วค่อยทำสีภายนอกนะใครสนใจคันนี้มาจัดได้นะครับรถสวยน่าใช้สภาพกริปครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับใหม่ก็ใหม่เนี่ยครับสันเหลี่ยมคมประตูฝั่งนี้ก็สวย นะครับไม่มีรอยเบียดหนักๆมาให้มันบุบให้มันอะไรเนาะแล้วก็มันเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับพวกนี้ก็เช็คศูนย์ตลอดทุกหมื่นโลนะครับนะมีเอกสารนะ warranty จากศูนย์เช็คศูนย์ทุกหมื่นโลแน่นอนนะครับใครสนใจมาจัดได้นะครับป้ายแดงมาเกือบล้านหกตอนนี้ตัวท็อปนะครับเครื่องเบนซิน สองจุด ห้า จี ราคาเหลือแค่ เจ็ดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ครับขอเครดิตดีนะไม่มีติดแบ็คลิสต์นะครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย นะคุณได้ขับเก๋งใหญ่นะหรูหราระดับผู้บริหารแบบนี้นะครับกุญแจครับเป็นแบบ keyless ครับแล้วก็นี่นะมีเขาเรียกว่า blind spot monitor ให้แล้วนะใครจะมาแซงเดี๋ยวมีไฟโชว์ขึ้นเตือนนะครับมามาดูฟังก์ชันภายในดีกว่า สองจุด ห้า จี เนี่ยฟังก์ชันมันเยอะกว่า สองจุด ศูนย์ จี เยอะเลยหนึ่งเลยไอจุดที่ที่มันสำคัญสุดอะคือนี่นะครับเกียร์ครับเขาจะได้เกียร์แปด speed นะ change ดีขึ้นนะเวลาขับไปไหนมาไหนก็มันมันไม่กระตุกอะนะมันแบบว่ามันแปด speed มันก็ smooth ว่าหก หก speed อยู่แล้ว และแรงม้าเขาได้ตั้งสองร้อยสี่นะครับมี paddle shift ให้นะเหมาะกับผู้บริหารที่เน้นขับเองนะครับนี่บวกลบนะมี paddle shift ให้คุณแล้วนะครับที่พวงมาลัยนะแล้วก็มีซันรูฟให้ด้วยนะซันรูฟเราสามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้และนะเราปิดอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราไม่ต้องการแสงแดดเข้ามาในตัวรถนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าเป็นแบบคู่หน้าแล้วนะอันนี้คือแลกรับนะแต่ผมว่าเบาะมันสภาพดีเลยนะไมล์มันไม่เยอะไงไมล์มันแค่ แปดหมื่นนะครับกระจกออโต้ให้แล้วนะมี memory seat ให้คุณอีกสองจุดฟังก์ชันครบๆมาเข้าไปสตาร์ทให้คุณดูดีกว่า Paddle Shift มี Cruise Control มี Memory Seat นี่นะครับเป็นตัวท็อปเครื่องเบนซินนะครับสั่งการด้วยเสียงได้นะรับสายวางสายผ่านตรงนี้นะครับมี Cruise Control ให้คุณแล้วมี Paddle Shift ให้คุณแล้วไมล์แท้ไมล์เดิมครับ แปดหมื่นสี่พัน โลเองนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้มาจัดได้ที่บริษัทเพชรยนต์ แอร์ครับเป็นแบบ Dual Zone ให้คุณแล้ว เวลาถอยเนาะนี่ก็จะมีแบบว่ากล้องถอยจอ touch screen ให้แล้วนะ สภาพดีนะครับอ่าแล้วก็เกียร์เป็นแบบว่าแปด speed นะมีโหมด Eco Normal Sport นะครับถ้าเป็น สองจุด ศูนย์ จี ไม่มีนะโหมดแบบนี้นะครับโหมดเดียวเลยนะนี่มี Wireless Charge ให้แล้วมีที่วางแก้วน้ำและลายตรงนี้ถ้าเป็น สองจุด ศูนย์ จี จะเป็นสีดำล้วนใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นแบบลายไม้ๆหน่อยแบบนี้นะครับสวยเลยนะมีเนี่ยเขาเรียกว่าไฟนะไฟตรงนี้นะ ให้แล้วกระจกก็ตัดแสงออโต้ครับนะมีเปิดปิดนะครับสำหรับตัวซันรูฟได้นะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้ได้เลย อ่ะผมปิดดีกว่านะครับนี่แบบนี้เนาะเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้นะครับ ใครเอ่ออยากมีแบบเปิดสร้างบรรยากาศก็สามารถทำได้แล้วถ้าใครไม่ต้องการแดดก็ปิดแบบนี้ได้นะครับเบาะข้างก็แน่นตึงครับแอร์แบ็กก็เจ็ดใบความปลอดภัยดีแน่นอนนะเราสามารถปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้ สภาพดีครับคันนี้การันตีว่าไม่ผิดหวังครับและผมมั่นใจครับว่ามันราคามันคุ้มมากนะ อ่าตอนแรกผมคิดว่ามันจะขายแปดต้นเนี่ยนะ ตอนนี้ขายแค่เจ็ดเก้าเก้าเองนะครับไมล์แค่ แปดหมื่น ด้านหลังครับมีแอร์หลังให้แล้วนะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้นะครับแล้วก็ Camry เรารู้อยู่แล้วเนาะข้างหลังนั่งสบายครับมีที่วางแขนที่วางแก้วน้ำแบบนี้รองรับคาร์ซีทเด็กอีกสองจุดนะมีม่านไฟฟ้าหลังแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีม่านข้าง manual นะครับม่านไฟฟ้าหลังเราตั้ง auto ได้ auto คืออะไรถ้ารถไม่ได้ถอยหลังอ่ะมันก็จะปิดเอาไว้แต่ถ้าเราถอยหลังเมื่อไหร่นะมันจะพับเก็บเองนะครับแล้วเราพอมาเข้าเกียร์ P นะหรือเกียร์เดินหน้าปุ๊บม่านมันปิดให้เองทำได้นะครับคอนโซลหน้าสวยเลยนะครับสภาพดีด้านบนครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆ นะใครสนใจมาจัดได้นะครับสำหรับ Camry ครับ สองจุด ห้า จี สภาพดีๆกริบๆแบบนี้ฟังก์ชันครบๆครับและสมรรถนะครับโคตรดีนะผมบอกเลยว่าลูกค้าบางท่านนะเขาเทียบกันนะ Corolla Cross บ้างแหละนะครับ Camry เทียบกันอะไรแบบนี้เนาะบอกเลยว่าเรื่องของสมรรถนะนะครับ Camry มันกินขาดนะครับมันเป็นเก๋งใหญ่นะครับออกมาใหม่นู่นอ่ะล้านเกือบล้านหกอ่ะนะถ้าเป็นพวกตัวไฮบริดก็ลักเกือบล้านแปดนะครับดังนั้นในเรื่องของช่วงล่างเรื่องของสมรรถนะรถการแบบยึดเกาะถนนอะไรเงี้ยมันดีนะครับมันจะไม่เหมือนกับ Corolla Cross ที่เป็นเหมือนกับเอ่อ Altis นะยกสูงนะผมย้ำเลย Corolla Corolla Cross มันคือ Altis ที่มันยกสูงให้มันอเนกประสงค์ขึ้นแต่ Camry ครับมันเป็นเก๋งซีดานที่นะมันเป็นเก๋งซีดานระดับบนนะของ Toyota แล้วนะครับดังนั้นใครสนใจนะครับอยากได้เก๋งที่สมรรถนะดีๆนะครับราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถก็ไม่เก่านะ รถมันแค่สี่ปีเองนะครับแล้วพวกนี้มาเช็คศูนย์ตลอดไมล์มันแค่ แปดหมื่นสี่พัน นะไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับสนใจมาจัดได้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอดครับ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มารถเข้าใหม่นะให้ดูดิบๆเดิมๆแบบนี้นะหวังว่าจะชอบกันมาครับพาดูโครงสร้างหลักของตัวรถกัน เช็คด้านข้างนะครับสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับแล้วหัวน็อตข้างๆคุณดูดิไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับใครดูรถไม่เป็นก็ซื้อที่เพชรยนต์ได้นะครับทุกทุกคันนะครับเดี๋ยวมีชิคนะครับหรือ Apple มาตรวจรถให้สองร้อย เจ็ดสิบสี่จุดและสองร้อยสิบห้าจุดนะแล้วแต่เจ้าเขานะแล้วแต่บริษัทเขานะแต่มันครอบคลุมแน่นอนอย่างชิคก็มาตรฐานเยอรมัน Apple มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับครอบคลุมนะครับจุดสำคัญแล้วนะครับบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักของตัวรถครับเขาตรวจให้หมดออกเป็นเอกสารการันตีแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งให้คุณทางไลน์เลยนะครับนี่ รอยหนีบชุบเบาะสีนะครับสีเหล็กสีดำชุบสีกันสนิมคือสีออกเทาด้านแบบนี้นะแล้วเขาก็ไปทำสีตามตัวรถนะครับมันต้องมีรอยหนีบอยู่ถ้าไม่มีคือไม่เดิมนะครับหลังคงหลังคาไม่มีรอยบุบ นะครับสภาพดีเลยนะสนใจคันนี้มาจัดได้ครับสำหรับ Camry ครับ สองจุดห้า จี ได้ตัวท็อปเบนซินนะคุณดูเบาะเขาดิ สวยไหมตึงไหมนะครับหาอยู่มาจัดได้นะ สองจุดห้า จี ขับดีกว่าเยอะนะครับเกียร์ก็กินขาดแล้วนะครับเกียร์ อี ซี วี ที แปด สปีดกับหก สปีดนี่ก็ต่างกันเยอะอยู่นะ นี่สภาพดีครับหัวน้องหัวน็อตนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับเบ้าโช้คอะไรต่างๆเดิมเลยนะครับด้านหน้าเดี๋ยวพาดูนะสำหรับโครงสร้างด้านหน้ากระจกเดิม ไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับก่อนถ่ายทำผมเช็คให้แล้วนะครับไม่งั้นไม่เอามาถ่ายนะคันไหนแบบสวยกริบกริบแบบนี้เอามาถ่ายนะครับนี่คือแรกรับเข้าใหม่นะครับตามที่บอกไปก่อนถ่ายทำผมมาเช็คแล้วนะครับเบ้าโช้คเดิมไม่มีรอยสนิมใดๆคุณดู นะเบ้าโช้คสภาพดีนะครับสองสองฝั่งเลย นะสนใจมาจัดได้ครับเครื่องยนต์นะครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยสี่ ม้านะ สภาพดีนะครับแล้วอัตราเร่งดีแน่นอนนะครับขับทางไกลนี่สบายนะครับติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบครับซีลเรียบๆรูระบายอากาศอยู่ครบๆเลยนะหัวน็อตครับฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะเช่นเดียวกับซอกแก้มมันจะเลอะนิดนึงนะครับรถมันเข้าใหม่แรกรับครับแต่สภาพโดยรวมการันตีว่าซื้อได้ใครสนใจนะครับ Camry สักคันมาจัดคันนี้ไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับสำหรับ Camry สองจุดห้า ตัว G ครับท็อปสุดออกมาใหม่ล้านห้ากว่านะตอนนี้ราคาครับเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่คุณได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านคุณทั่วไทยครับนะ สองจุดห้า จี ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับมาแล้วรีบมาจัดกันนะใครลังเลระหว่าง สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า ถ้าผมใช้เองผมเอา สองจุดห้า นะอ่ะ การประหยัดน้ำมันมันพอกันนะครับแต่ สมรรถนะมันดีกว่ากันเยอะนะครับเรื่องของฟังก์ชันออปชันดีดีดีกว่ากันเยอะนะสนใจมาจัดได้สีดำคันนี้ครับไม่ผิดหวังนะครับติดต่อหาผมครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะครับอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แลกรับแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ